อุดมการณ์ สำหรับหลวงพ่อนะ คือการรักษาสืบทอดพระศาสนา อันนี้มันเป็นหน้าที่ของพระโดยตรงอยู่แล้ว พวกเรา จะมาช่วยงานหลวงพ่อต้องมีอุดมการณ์ด้วยกัน งั้นเราทำอะไรนะ ไม่ได้เอาตัวเองเป็นตัวตั้ง มองว่าทำยังไง จะช่วยกัน รักษาพระศาสนาไว้ให้ได้ ศาสนาพุทธไม่ได้แข็งแรงหรอกนะ ร่อแร่เต็มทีแล้ว มันเสื่อม ไปหมดทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติ มันเสื่อมลงทุกรุ่น แต่ละคนนะ ร้อยพ่อพันแม่ ถ้าไม่มีอุดมการณ์ว่าจะทำงานเพื่อพระศาสนา รับใช้พระพุทธเจ้าร่วมกันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ เมื่อเราคอยสังเกตตัวเองนะคนที่อยู่ในทีมงาน สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำนะ เป็นไป เพื่อรับใช้พระพุทธเจ้า หรือเพื่อสนองกิเลสลึกๆของตัวเองดูให้ดี จุดนี้จุดสำคัญเลยคือถ้าใจมันไม่ถูกนะมันก็คิดไม่ถูกพูดไม่ถูกทำไม่ถูกนะ จะเห็นแก่ตัว บางคนมาทำงานนะ เพราะว่าอยากใกล้ชิดหลวงพ่อ อยากเป็นคนสำคัญเป็น number one อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ ขาดคุณสมบัตินะที่จะทำงาน บางคนเห็นหลวงพ่อมีลูกศิษย์เยอะ เข้ามาหวังผลประโยชน์ พวกนี้ถ้าหลวงพ่อรู้เห็นหลวงพ่อก็ไล่ออกไปหมด ก็ไล่ออกไปหลายรุ่นหลายคน ที่มาตั้งวงสอนกรรมฐานอยู่ในนี้ มี งั้นสิ่งแรกที่พวกเราต้องทำนะ คือรู้ว่าเราทำเพื่ออะไร เราทำงาน สืบทอดปณิธานของพระพุทธเจ้า กว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้เนี่ยยากเย็นแสนเข็ญ ท่านสร้างบารมีมานะองค์นี้เร็วนะ องค์นี้ท่านเดินด้วยปัญญามาได้เร็ว ท่านสร้างบารมีนะ20 อสงไขยแสนมหากัป ได้รับพยากรณ์เนี่ย4 อสงไขยแสนมหากัปก่อนหน้านั้นยังไม่ได้รับพยากรณ์พยายามมาเรื่อยลองผิดลองถูกมา แล้วศาสนานะพุทธนะ เป็นศาสนาที่คนยอมรับได้ยากเป็นศาสนาที่พึ่งตัวเอง ให้พึ่งผีพึ่งเทวดาพึ่งอะไรนี่หมายมันง่าย ให้พึ่งตัวเองต้องเข้มแข็งจริงๆแล้วศาสนาพุทธนะสอนให้เราลดละ กิเลส ไม่ใช่ให้พอกพูน มันฝืนกับความรู้สึกของสัตว์ทั้งหลายนะโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ย ความต้องการมันไม่มีที่สิ้นสุด ขยายความต้องการไปเรื่อยๆงั้นโอกาสที่ศาสนาพุทธจะยั่งยืนไม่มากหรอก โดยธรรมชาตินะ บางพระพุทธเจ้านะ ท่านตรัสรู้แล้วท่านสอน คนได้กลุ่มหนึ่ง พอท่านปรินิพพานแล้วคนกลุ่มนั้นตายไปศาสนาพุทธก็จบตรงนั้นเลย ไม่ได้สืบทอด ได้หนึ่งรุ่นเท่านั้นเองสาวก อย่างพระ วิปัสสีพระสิขีพระเวสสภู พอท่านนิพพานแล้วสาวกที่ท่านสอนไว้นิพพานไปแล้วก็หมด ส่วนพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยยังสืบทอดได้หลายเจเนอเรชัน จะสืบทอดมาได้เพราะท่าน มีปัญญามาก ท่านบัญญัติพระธรรมบัญญัติพระวินัยเอาไว้เยอะแยะ นั้นธรรมวินัยเป็นเรื่องสำคัญ นี่บางคนมาทำงานนะ จิตใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแล้ว ก็ทำเกินพอดี บางคน มาทำงานอาสาสมัคร จนกระทั่งไม่มีเวลาภาวนา อันนี้ไม่ถูกนะ เพราะงั้นถึงเราเป็นทีมงานของหลวงพ่อนะ จุดสำคัญที่หนึ่งเลย ตัวเองต้องพัฒนาได้ จุดที่สองอย่าให้กระทบการทำมาหากินของตัวเอง นะ มีเป็นฆราวาสต้องทำมาหากินด้วย ไม่ใช่จะมาทำงานอาสาสมัครจนกระทั่งไม่มีจะกินนะ อีกจุดหนึ่งครอบครัวสำคัญนะ มีลูกมีครอบครัวต้องดูแล ไม่ใช่ทิ้งครอบครัวทิ้งลูก ตามยถากรรมมาทำงานอาสาสมัครช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องการ คือพวกเรา ทำงานอาสาสมัครนะ อย่าให้การปฏิบัติเสียอันนี้ข้อที่หนึ่งเลยจำเป็นที่สุดเลย อย่าให้หน้าที่การงานเสีย อย่าให้ครอบครัวเสีย ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสำคัญมากนะ โลกข้างนอกนี้ร้อน ถ้ากลับบ้านแล้วร่มเย็นนะ เรายังมี safe zone มี safe zone ที่จะอยู่ได้ อย่างคนโบราณไม่ค่อยเป็นโรคจิต ตกงานมันก็ยังไปช่วยกันทำไร่ทำนา สังคมตรงนี้ยังเหลืออยู่นะ สังเกตในช่วงโควิดอะไรช่วงอะไรเงี้ย คนก็ยังกลับบ้านต่างจังหวัดกัน ไป ทำไร่ทำนาปลูกผักปลูกอะไรก็ยังพอมีชีวิตอยู่ได้ มันเป็นหลังพิงนะ แต่ต่อไปข้างหน้าจะไม่มีหลังพิงอย่างนี้ งั้น การจะดำรงชีวิตอยู่ให้ได้นะมันเครียดมาก รักษาครอบครัวให้ดีแล้วชีวิตเรายังมีที่หลบภัยไปสักที่หนึ่งก็ยังดี เมื่อก่อน มีปัญหาขึ้นมาหลบภัยเข้าวัด หลวงพ่อไม่แนะนำแล้วล่ะหลบภัยเข้าวัด ในวัด จำนวนมากเป็นภัย เป็นภัยอันตราย งั้นทำพื้นที่ของเรา แอเรียของเราเฉพาะตัว มีเวลา หลบจากโลกข้างนอกที่วุ่นวายก็มาภาวนา อยู่ในบ้าน